ต้องนะครับที่วัดป่าตอนมาเก้าสิบเก้าบาท ที่จริงตอนนั้นการตายเก้าสิบเก้าคนเป็นตายร้อยคนแต่เก้า
หวัดร้อยเอ็ด ซึ่งจัดโดยตำรวจภูธรจังหวัดเรียนชื่อและพนมมือด้วยค่ะ
มีอาการคลุ้มคลั่งทำร้ายตนเองทำร้ายบุคคลใกล้ชิด ทำให้เกิดความ
เนื่องจากการบริหารจัดการนั้นอบจมีเจ้าหน้าที่อยู่กองสารายชื่อยังไม่ครบ เขาจะให้มานะครับตามจำนวนการรักษาโดยตรงนะครับ วัคซีนชุดนี้ผมจึงมอบหมายให้
ตำรวจโทหญิงสมสวยฉัมมณี รองผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดท่านดรเอกภาพพลซื่อนายกองค์การบริหารส่วนขอกราบเรียนเชิญท่านชยันศิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด
อีกทั้งยังมีแนวโน้มการเกิดอาชญากรรมความรุนแรงซ้ำพบว่า ปัจจัยเกิดจากผู้ป่วยและญาติผู้ป่วยมักจะบกพร่องในการดูแลกิจวัตรประจำวัน การจัด หน่วยกู้ภัยพัฒนาสังคมจังหวัดสาสำนักงานสาธารณทีมผู้พิทักษ์ผู้ป่วยเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจก่อเหตุ กระทบต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินและจังหวัดร้อยเอ็ดจำนวน สองแสน บาทแบ่งเป็นค่าอุปกรณ์ ชุด
สาธารณสุขจังหวัด นะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการที่ผู้มีเกียรติท่านท้องถิ่นคุยถึงปัญหาที่เราไม่ค่อยสบายใจกัน ผมคิดว่าของประชาชนเนี่ย นอกจากปัญหาเรื่อง มันเป็นปัญหาด้าน เราเราก็มองว่าเป็นปัญหาความผม ผมเรียนว่า ยาเสพติดเนี่ย เราเราได้ทำยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดนะครับโดยรายได้ของจังหวัดในภาพรวม ความเข้มแข็งของ อยากจะขับเคลื่อนท้ายสุดก็คือการแก้ไขปัญหาความยากจนก็เสพ นะ แต่พวกอาจจะเป็นคนนะ ผู้ป่วยซึ่งก็มีงบประมาณสปสชเสพหรืออย่างกัญชา อะไรเนี่ยนะฮะแต่ตอนนี้ผมก็เรียนว่ามัดใหญ่แต่ว่าทีนี้ถูกกฎหมายแล้วนะ อันนี้ก็มีการ เคี่ยวใบกระท่อม เอ่อเขาเรียกว่า ใบกระท่อมหรือกัญชาเรื่องของการ ทำในสิ่งไม่ดีเยอะขึ้นมากในช่วงโควิด
ค่ะก็ขอกราบขอบพระคุณท่านชยันศิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อย
ซึ่งจากช่วงชั่วโมงแรกนะครับ ส่วนชั่วโมงต่อไปตอนนี้ก็เตรียมเลยนะครับ วันนี้